สวัสดีครับ วันนี้รีวิว โนวา RS Super นะครับ ปั้นมาใส ๆ หัวใจเดียวกันครับ โนวา ดูรอบๆก่อนนะครับ เฟรมนี่เป็นเฟรมเดิมแต่ทำสีนะครับ มันก็จะมี ชำรุดนิดนึง นะครับ ตรงนี้ครับ แค่นั้นเอง ครับ ดูไปรอบๆนะครับ รูกุญแจนี่ จะมีตรงนี้นะครับรูกุญแจ ถ้าซื้อมาใส่ก็ เปิดได้สบายนะครับ พอดีอันเก่ามันเสียไปนะครับ โซ่สแตนเลสนะครับ แล้วก็หม้อแบตเตอรี่นะครับ อ่อนนะครับ ดูสตาร์ทนะครับ นี่ เย็นเย็น เย็นเลย สตาร์ท นะครับ แบตเตอรี่มันอ่อนนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ แต่ดังอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวนี่ก็ ถ้าเปลี่ยน รีเลย์ตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวมันก็จะออกนะครับ มันก็จะออกจะกระพริบไม่ใช่จะออก เพราะว่ามันออกอยู่แล้วนะครับ ถ้าใส่ตัวไอ้รีเลย์ไฟเลี้ยวก็มันจะกระพริบขึ้นนะครับ ออกนะครับ วันนี้รีวิวกันให้ครบๆเลย ถึงข้างนี้ครับ ครับ ไฟหน้าดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟหลี นะครับ ไฟเบรกนี่ น่าจะต้องปรับสวิตช์มันนะครับสวิตช์เท้า นะครับ เนี่ยครับ เงียบเงียบเลย ตัดครั้ง โอเคครับผมสนใจไง ทักทายเข้ามาได้นะครับคุยกันได้ครับสวัสดีครับผม แท็ก